ต้องระวังพายุไต้ฝุ่น รากาซาอาจทำให้ประเทศไทยตอนบนได้รับฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมฉับพลัน กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าพายุไต้ฝุ่น รากาซาที่กำลังเคลื่อนตัวไปทางทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มจะส่งผลกระทบต่อภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ในช่วงวันที่ 25-26 กันยายน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 5 จังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักอย่างรุนแรง ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หรือน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากพายุนี้มีความเข้มข้นสูง และผ่านพื้นที่ที่มีภูเขา และเทือกเขาอยู่ใกล้แหล่งน้ำหลายแห่ง แต่ที่น่าสนใจคือการที่พายุนี้จะเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่อ่าวตังเกีย และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลม และฝนในบริเวณที่อยู่ระหว่างสองพื้นที่นี้สิ่งนี้เป็นประเด็นที่หลายคนอาจไม่เชื่อหรือไม่เข้าใจคุณคิดว่าการที่พายุเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีลมแรงจะส่งผลต่อสภาพอากาศของไทยอย่างไร สำหรับชาวบ้านในพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ควรเตรียมตัวรับมือทันที เช่น ตรวจสอบระบบระบายน้ำปิดหน้าต่างหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงเวลาที่มีฝนตกหนัก และระวังการลื่นล้มจากน้ำที่ไหลลอดท่อท่วมอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าฝนตกหนักในพื้นที่ที่มีภูเขาสูง อาจเกิดการสะสมของน้ำมากกว่าพื้นที่ราบนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไป โดยรวมแล้วพายุ รากาซา จะส่งผลต่อสภาพอากาศของประเทศไทย ในช่วงวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกขณะที่คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางถึงแรงชาวเรือควรระมัดระวังในการเดินเรือ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 24-25 กันยายน เมื่อคลื่นสูงอาจเกิน 3 เมตร ในบางพื้นที่ หากคุณมีความเห็นเกี่ยวกับการคาดการณ์นี้หรืออยากให้เราอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพายุ รากาซา อย่างไรโปรดแสดงความคิดเห็นในช่องที่กำหนดไว้ด้านล่างความคิดเห็นของคุณอาจช่วยให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น